สนับสนุนโดย True Move F สาม จี Plus และ Wi-Fi
ต้อนรับกลับเข้าสู่คาหนังคาเขากับพีเคและพี่อุชอบประการนะอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณมีเบาะแสอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลแล้วก็บอกกันหน่อยกันละกันไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า นะครับพี่ๆจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง รอ standby กับ ห้า คู่สายซึ่งคืนนี้โทรศัพท์เรายังดังไม่หยุดเลยพี่
อืมค่ะ
รวมไปถึง เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับ สี่ หนึ่ง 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 สี่ หก หก อย่าลืมนะครับ เค เค เว้นวรรคแล้วก็เบาะแสคุณคุณเขียนข้อความของคุณเนี่ยขึ้นบนหน้าจอของเรา และที่สำคัญง่ายที่สุดแล้วแฟนเพจของ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไป search ใน facebook.com คำว่าคาหนังคาเขาปั๊บเนี่ยกดปุ๊บมันขึ้นมากดไลค์ทันทีแค่นั้นจบพี่
ค่ะยังไม่จบค่ะถ้าคุณกดไลค์คุณมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลมินิ iPad เครื่องนี้
อืม
โอ้ต้องถามว่าแล้วลุ้นอะไรกันยังไงคะวิธี
คือแค่ลงทะเบียนไว้กดกดไลค์ไว้แค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้าไปลงทะเบียนแล้วลูมิเนียแพดตัวนี้เราจะเปิดให้คุณมาลงทะเบียนมากดไลค์กันจนถึง
อ่าฮะ
สามสิบ เมษายนปั๊บเนี่ยประกาศผลวันที่
ค่ะ
สาม พฤษภาคมจริงๆเลยนะครับแล้วจะมีภาพคลิปวิดีโอแบบคาหนังคาเขาว่าทีมงานของเราเนี่ยได้สุ่มเบอร์จริงๆไม่ใช่บอกว่านี่ของพี่อุ๊แล้วมากักให้พีเคอะไรประมาณนี้
อ๋อเหรอ อ่าแล้วก็ประกาศนะคะว่าญาติโกโหติกาและทีมงานรวมทั้งพิธีกรทั้งหมดหมดสิทธิ์นะคะคุณผู้ชมจะได้สบายใจเอาละค่ะมาถึงเรื่องราวที่จะเตือนภัยกันในช่วงนี้นะคะเรามีสองคลิปค่ะคลิปแรกจาก
หมดสิทธิ์ครับ อ่ะ ครับ
YouTube นะคะให้เห็นว่าเวลาที่คนหวงของนะ
อืม
อารามว่าแบบส่งจิตไปอยู่ที่ของเนี่ยนะคะทำได้ทุกอย่างแล้วก็หูดับตับไหมไม่รู้เลยนะว่ารอบตัวนั้นมีอันตรายอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ
อืม ครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งในต่างประเทศนะครับนี่คือภาพจากกล้องมือถือ ถ่ายรถไฟฟ้าที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ แต่พอหันกล้องไปฝั่งก็พบว่าคนที่อยู่ด้านล่างของรางรถไฟเนี่ย ผู้หญิงคนนี้กระโดดลงไปเก็บโทรศัพท์มือถือที่ตกลงอยู่ด้านล่างของรางครับพอเธอเห็นรถไฟมาปุ๊บในโชคดีมากที่มีคนดึงเธอขึ้นมาทันบุดบิดคือเธอรอดตายกับโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวซึ่งเข้าใจนะโทรศัพท์มันแพง
โอ้ เฮ้ย โอ้โห ค่ะ
โทรศัพท์มันแพงพี่แต่ถ้าเกิดโดนช็อตนั้นไปโทรศัพท์อยู่คุณไปก่อนมันอีกครับ
ค่ะ เอออาจจะไปทั้งโทรศัพท์ทั้งคนก็ได้นะคะ
ก่อนตกรุ่น ก่อนตกรุ่นครับพี่
<laughs> ก่อนตกรุ่นต้องบอกว่าอันตรายมากอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่จะเตือนคุณผู้ชมค่ะ
อืม
มาถึงคลิปต่อไปสำหรับนักซิ่งทั้งหลาย
ครับ
เวลาที่ซิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีกล้องติดในรถใช่ไหม
อ่าใช่
อ่ามันก็เลยบันทึกภาพตอนชนแบบแหลกและเละได้ค่ะ
ภาพนี้โชคดีมากเลยนะครับที่รถคันนี้ติดกล้องหน้ารถเอาไว้ก็เลยมีภาพที่คาดไม่ถึงนี้ได้มาซึ่งภาพเนี้ยเห็นเธอกำลังขับรถอยู่ชิวๆถนนก็โล่งแต่คุณผู้ชมจับตามองรถเก๋งคันนี้นี่มาแล้วครับป๊าดดริฟต์มาปุ้ง
โอ้
Sideway เข้าไปซัดเข้าไปกับ
เฮ้ย
สิบล้ออาจจะเป็นสิบหกล้อก็ว่าได้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือตอนแรกแซงมาได้นึกว่าจะพ้นดูอีกทีนะฮะ รถมัน slide control ไม่อยู่ป้าม
โอ้
อัดเข้าไปกระจุยอย่างเห็นเหมือนกับหนังฮอลลีวูดเลยแต่สุดท้ายพี่
ฮะ
ปาฏิหาริย์มีจริง
ฮะทำไม
จะบอกว่าเจ้าของรถคันนี้ไม่เป็นอะไรเลย
เฮ้ย
รอดมาได้อย่างหวุดหวิดพี่ดูดิชน
โห
ทั้งคันนี่คือวัดแหลกคาที่แต่คนนี้ทำโอ้โห
เฮ้ยออกมา แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครคะที่เดินมาช่วยเนี่ย
ก็คือคนที่ขับรถเนี่ยพี่
อ๋อเหรอคะ
ที่กล้องติดผู้หญิงคนนี้ก็ขับมาชิวๆอยู่โอ้โห้
โอ ไม่รู้ประเทศอะไรนึกจะถามว่าเฮียเฮียใส่พระอะไรเนี่ย
นะอย่างน้อยอย่างน้อยชีวิตนี้เขาบอกว่าเขามีแหลกอะพี่
นะคะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
แหลก
<laughs> อะไรเนี่ย เอาละค่ะแล้วนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่เราเตือนกันในสัปดาห์นี้นะคะ
โชคดีมากเลยครับ ครับเอาละครับงั้นตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่กันเลยเพราะช่วงหน้าครับมาติดตามเรื่องราวสะท้อนอีกหนึ่งมุมมองของสังคมกับแยกมรณะนี่สำคัญนะดูให้ดีว่าเพราะมันเสี่ยงหรือว่าเพราะพฤติกรรมของคนกันแน่สักครู่เดียวครับกับคาหนังคาเขาครับ
สี่แยกนองเลือด ไฟแดงไม่มี ฝ่าไฟแดงจนเป็นนิสัย สุดท้ายก็ต้องเจอแบบนี้
มันก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยแถวนั้นครับ
อ้าวก็วัดดวงไงพี่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนชนหรือเขาจะชนเราหรือเราจะชนเขาก็ไม่แน่